แชท เซาเบิ่งเดี๋ยวนี้ มื้ออื่นเงินกูออก เซาบ่ บ่เซามื้ออื่นกูบ่โอนเงินให้จบ
โอนคือเก่าล่ะ
เออ โอนก็ต้องเซาเบิ่ง
มึงนะมึงนำกัน
โอนต้องเซาเบิ่ง
ให้กูมึงบอลแหน่
บ่ มึงเอาบ่เงินน่ะ
นี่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 
หนีสรุปบ่เอาแม่นบ่
นี่นี่แม่กูสิมึงบอล
เบิ่งก็เบิ่งไปแต่กูบ่ให้เงินมึงหมื่นห้าเท่านั้นจบแหม
กูเอาเงินนำ
บ่ มึงสิมาจับปลาสองมือบ่ได้
หนีหนีหนี
มึงต้องเลือกเอาอันใดอันหนึ่ง
หนีปรับจับปลาสามมือ
บ่ได้ เงินกูออกเด้อมื้ออื่นน่ะ
ให้กูมึงแหน่บอลกูเตะ
สรุปมึงสิเอาหยัง
โอ้ยเตี่ยกูบ่ได้เล่นเกมแหมอีนี่แหม
สรุปสรุปมึงเอาเงินหรือเอาบอลหรือเอาเกมเอาหยังนอน
กูบ่ได้เล่นเกม เอาเงิน
<laughs> กูให้นอนแค่นี้ง่าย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 
มันบ่ได้ดึกนี่หัวก็สี่ทุ่มครึ่ง
นอน กูอยากให้นอนซื่อๆนี่แหม นอนอิ่มอิ่มมื้ออื่นรับเงินนี่แหม
ปัญญาอ่อน
นอนอิ่มอิ่มมื้ออื่นรับเงินแหม จั่งซั้นกูบ่ให้เด้อกูบอกไว้ก่อน
มึงให้กูตีนถีบเลยอะ
กูบ่ให้ กูบ่ให้
มึงให้กูตีนถีบเลย
มึงก็เซาเบิ่งบอลติล่ะ มึงมันบ่ผ่านเงื่อนไขแหม
กูไอ้กูมึง
บัดทีกูอยากได้เงินมึงมันคือมีหลายเงื่อนไขแท้
เงื่อนไขหยังมึงเฮ็ดหยัง
เงินหมื่นเดะ มันบ่แม่นเงินร้อยเดะ
มึงก็ได้เล่น โทรศัพท์มึงก็ได้เล่นคือเก่าล่ะมึงอย่ามาเว้าหนีหนีหนี
กูบ่ได้เล่น สรุปเอาบ่กูนับอีกเที่ยหนึ่งฮอดสาม หนึ่ง สอง สาม โอเคมันเรียกบอลจบ มันบ่เอาเงิน
หนีหนีหนี